จะเรียกว่าบ้านเรามีความมั่นคงทางอาหารได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าถึงอาหารได้ทุกเวลาเพียงพอและปลอดภัย ดูจากโจทย์นี้คงต้องหันมาถามภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำยังไงให้คนไทยสามารถเข้าถึงอาหารได้อย่างครบถ้วน ขณะที่นักวิชาการมองว่าสิ่งที่ทำได้ทันทีก็คือการปรับระบบการผลิตให้สอดคล้องกับฐานทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะประกอบอาชีพในภาคการเกษตร จะสามารถกำหนดความปลอดภัยของอาหารได้นะคะ เพราะสภาพแวดล้อมทางกายภาพในบางพื้นที่อาจไม่เอื้อต่อการผลิตเพื่อบริโภคทำให้เกษตรกรต้องพึ่งพาพื้นที่อื่น เพื่อเข้าถึงระบบอาหารค่ะ อย่างเรื่องของน้ำต้องยอมรับว่าพื้นที่ชลประทานในบ้านเราอย่างน้อยถ้าเทียบกับสัดส่วนเกษตรกรทำให้บางพื้นที่ปลูกได้เฉพาะพืชที่ทนแล้งอย่างพืชไร่ แม้จะใช้น้ำน้อยและไม่ต้องง้อแรงงานจำนวนมาก แต่ก็มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางอาหารสูงค่ะ
เรื่องราวของอาหารปลอดภัยนะครับเราก็ทำให้เห็นว่าชาวบ้านค่อนข้างที่อยู่ในพื้นที่ รุ่มหรือว่าทำแบบบ้านนานะครับ มีความเสี่ยงเรื่องของอาหารปลอดภัยที่น้อยกว่า เพราะว่าอาหารโดยส่วนใหญ่เขาจะปรุงแล้วก็ปลูกนะครับจากพื้นที่ที่ ริมรั้วนะครับหรือว่าข้างบ้านนะครับหรือว่าหัวไร่ไปนาเนี่ยครับของเขาเอง ในขณะที่บ้านไร่นี่มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูก
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งกรอบยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหารไว้ 4 ปี ภายใต้ 4 ยุทธศาสตร์หลักค่ะ มีทั้งมาตรการเชิงรุกและตั้งรับ สอดคล้องกับกรอบนโยบายบูรณาการความมั่นคงทางอาหารของ Asean ที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหารในระยะยาว และยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกร
การสนับสนุนในทางต่างๆเนี่ยจากรัฐบาลในช่วงหลายช่วงที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่เรายอมทุ่มทุนในการเรียกไปสนับสนุนสินค้าเกษตรนะครับ นับหลายแสนล้านบาทนะครับ ในหลายรัฐบาล แต่ว่าเมื่อมาเทียบกับเม็ดเงินที่เราใช้ไปเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนเนี่ยกลับพบว่ามีน้อยมากนะครับ ในความเห็นผมเนี่ยมีไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำนะครับ นั่นหมายความว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐที่ทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าไปสู่เรื่องนี้ได้
เครือข่ายด้านเกษตรมองว่าการพึ่งตนเองเรื่องอาหารในระดับครัวเรือน จะเป็นรากฐานสำคัญให้ประเทศมีความมั่นคงทางอาหารค่ะ อย่างเกษตรกรในพื้นที่บ้านนาเวียงใหญ่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ที่ใช้พื้นที่อีกฝั่งของภูอังลัง เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติ ส่วนพื้นที่เกษตรกรรม ก็นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดการความเสี่ยง เพื่อรักษาฐานทรัพยากรอาหารค่ะ
พื้นที่เกษตรกรรมบนที่ราบหุบเขาแห่งนี้ คือพื้นที่อีกฝั่งของภูอังลังอำเภอด่านซ้าย
มันไม่มีที่อาศัยไง
จังหวัดเลย
เมื่อก่อน
ที่คนในชุมชนช่วยกันรักษาแหล่งอาหารตามธรรมชาติเอาไว้
6 ในหมู่ 12 นี่มี 6ตัวมี6 ตัวคุณลุง
โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น พัดน้ำหรือรหัสทดน้ำเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกษตรกรบ้านนาเวียงใหญ่ นำความรู้จากบรรพบุรุษมาสืบทอด
ไม่ได้ใช้น้ำมัน
อืม
น้ำสะดวกจ้างสบาย ไม่ต้องได้ซื้อน้ำมันมาสูบแล้ว
อ๋อ มันทำงานยังไงอะคะไอ้ตรงเนี้ย
เนี่ยตรงใบพัดมันเนี่ยตรงที่เราสาน
อืม
ไม้ไว้นะ น้ำมันจะพัดมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะ มันก็หมุน
แล้ว
กระบอกมันตัดออกหมดนี่นะถ้ามันมีกระบอกยังอยู่ก็เนี่ยนะกระบอกมันตัดออกหมดแล้ว
แล้วมันแตกต่างกับที่เราใช้เครื่องสูบไหมคะไอความแรงหรือว่าน้ำอะไรต่าง
โอ้มันก็แรงก็แรงเหมือนกันขนาดเครื่องสูบน้ำ3 นิ้วแหละ
ในอดีต ต้นทุนการผลิตพัดน้ำหากไม่นับแรงงานก็แทบไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งยังสามารถทำคนเดียวได้โดยใช้เวลาไม่เกิน 3 วัน ส่วนใหญ่นิยมทำช่วงเดือนมีนาคม เพราะระดับน้ำในแม่น้ำยังไม่สูงนัก แต่ตอนนี้ชุมชนต้องปรับตัวให้ทันกับวิถีปัจจุบันมากขึ้น เพราะวัสดุตามธรรมชาติหาได้ยากกว่าเมื่อก่อน
หมายความว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยก็เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่หมด เพิ่งมา
เปลี่ยนนานหรือยังแบบเนี้ย
เพิ่ง3 ปี เปลี่ยนมาเพิ่ง 3 ปีนี่แหละ
อ๋อ ทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ
มันไม้ไผ่มันหายาก นะ
อ๋อ
เมื่อก่อนไม้ไผ่แถวนี้มันก็เยอะหมดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วทีนี้แมคโครเขามาลอกคลองลอกอะไรเขาก็รื้อหมด
เก่งจังเลย
ปราชญ์ชาวบ้านคนนี้เล่าว่า
เอาขึ้นที่บ้านไง
เขามีที่นา 14 ไร่
เอาขึ้นยังไงอะคะไอ
ช่วงนี้จะปลูกข้าวโพดเป็นอาชีพเสริม
หนูสงสัย
เลยไปมันไม่มีที่กักเมื่อก่อนมีต้นไผ่แล้วก็มี
ด้วยพื้นที่เกษตรกรรมที่มีไม่มากนัก
น้ำลึกน้ำอะไรนะ
การปลูกพืชหมุนเวียนจึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพราะอย่างน้อยเขาก็ไม่ถูกผูกมัดจากนายทุน แถมยังมีรายได้และแหล่งอาหารตลอดปี แต่ที่รู้สึกเสียดาย คืออาหารจากแหล่งน้ำที่นับวันจะน้อยลง
อืมแล้วพวกกุ้งหอยปูปลาตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมคะคุณลุง
มีก็ส่วนน้อย
มันหายไปไหนหมดอะคะ
ตั้งแต่เขาลอกคลองนี่แหละมันหายหมดเลย
อืม
เมื่อก่อนปลาโอ้ยตัวใหญ่ขนาดขาขนาดเขอนี่เยอะนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ น้ำมันแห้งแบบเนี้ย มันไหลเลยไปมันไม่มีที่กักเมื่อก่อนมีต้นไผ่แล้วก็มี
อืม
น้ำลึกน้ำอะไรนะ เวลาเขาลอกคลองดิน
อืม
ลงไปถมตื้นเขินหมดแล้ว
อืมก็น่าเสียดายอยู่เนาะ
ไม่มีปลาแล้วหายากแล้วปลา
อ้าวถ้าอยากกินปลาเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปซื้อสิงั้นอะ
ซื้อตลาด หากินยากไม่มี
อ๋อ
วิถีเกษตรกรรมที่ใช้พื้นที่เพาะปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก นอกจากเกษตรกรจะสามารถจัดการพื้นที่อาหารได้เองแล้ว
ทำอะไรกินคุณลุง
ความยั่งยืนที่เกิดขึ้น
โอ้ไปใส่บางบ่
ยังเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่นี่
ปลาตัวใหญ่เห็นบ่
ในฐานะที่ได้รักษาฐานทรัพยากรอาหารเอาไว้ และนี่ก็เป็นแนวทางที่เกษตรกรในชุมชนนาเวียงใหญ่ นำมาจัดการกับระบบความมั่นคงทางอาหารปัจจุบัน สศิธรสุขบด ThaiPBS รายงาน
การมีพื้นที่ผลิตอาหารอย่างเพียงพอโดยใช้ระบบพึ่งพาตัวเองเป็นหลักได้แปลงวิกฤตอาหารให้เป็นโอกาสสำหรับเกษตรกรที่นี่ค่ะเพราะวันนี้พวกเขามีทั้งมาตรการเชิงรุกและตั้งรับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความเสี่ยงทางธรรมชาติไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของคนที่นี่ค่ะพวกเขากังวลความเสี่ยงจากนโยบายรัฐที่ไม่ชัดเจนมากกว่าโดยเฉพาะทิศทางการส่งเสริมพืชพลังงานพืชอาหารและพืชเศรษฐกิจ